ลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ คนที่มาเจอคลิปนี้คุณเองอาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ชาวราศีกุม หรือว่าชาวราศีกรกฎก็เป็นไปได้ค่ะ ตัวคุณในอดีตนะคะ อาจจะเจออุปสรรคปัญหาหรือว่ามีเรื่องอะไรหลายอย่างที่เขาต้องทำนะคะ มันเหมือนกับมีอุปสรรคมีปัญหามีคู่แข่งเข้ามาตลอดเวลา เหมือนชีวิตเราอะเราสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับตลอดเวลาค่ะ แต่ในเวลานี้นะคะ Six of Wands ขึ้นมาค่ะบ่งบอกว่าคุณนะคะกำลังจะประสบความสำเร็จนะคะกำลังจะได้รับชื่อเสียงกำลังจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ สิ่งที่คุณทำมานานนะคะมันจะปรากฏผลนะคะ ได้รับชื่อเสียงมีชื่อเสียงเกิดขึ้นได้นะคะ The Fool The Chariot Queen of Pentacles แล้วก็ Eight of Wands ขึ้นมาเนี่ย การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เมื่อคุณสำเร็จอย่างหนึ่งแล้ว คุณมีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ คุณจะไปเพื่อแบบสร้างโอกาสนะคะ ไปเพื่อเรียนรู้อะไรใหม่ๆทำเพื่อ passion ของตัวเองนะคะ มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ใครที่รอคอยงานนะคะ จะมีโอกาสได้งานใหม่ที่เงินดีกว่าเดิม แล้วก็มีความท้าทายนะคะทำให้คุณนะคะ เติบโตไปอีกระดับ บางคนเนี่ยอาจจะคิดถึงการออกมาทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าหาช่องทางในการทำเงินใหม่ๆ ก็จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ จะได้เงินก้อนนะคะ มีโอกาสสำเร็จได้นะคะ แต่ความสำเร็จเนี่ยไม่ได้มาง่ายๆนะ มันมาจากการที่คุณอดทนพยายาม แล้วก็ความรู้ความสามารถ อุปสรรคที่ผ่านมาค่ะ กลายเป็นพลัง กลายเป็นความรู้ที่ทำให้คุณนะคะ เติบโตไปอีกระดับนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจลูกตาลค่ะ ส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวไปที่ LINE Official Account ไลน์ แอด แอท tarotbyluktan ได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ